เอ่อก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผม JGgaming วันนี้จะมาสอนเนี่ยการใช้อ่าการโหลด MUGEN ที่ผมทำไปนะ ซึ่งผมอ่าอันดับแรกนะ ให้คุณเข้า YouTube ครับผมนะ YouTube เนี่ย อ่าฮะ อ่าเดี๋ยวผมขอลดเสียงไว้ก่อน เสียงเนี่ย โอเค แล้วคุณพิมพ์ไปตรงนี้ว่าไปหนึ่ง โอเค เอาว่า M จุด เนี่ยเนี่ย MUGEN มือถือเนี่ยตรงเนี้ยอ่ะพิมพ์แบบนี้เลย ถ้ามันมีขึ้นก็อ่ะเนี่ยมันจะมีหลายแบบนะ ซึ่งแบบที่ผมเล่นไปเมื่อกี้เนี่ยมันก็คืออันนี้ครับผมนะ นี่นี่นี่ผมแนะนำช่องนี้นะครับอืมโอเค แล้วคุณกดไปนะ ให้คุณกด stop ครับเนี่ย และมันจะอยู่ตรงลิงก์ตรงเนี้ย กดตรงเนี้ยลูกสองเนี้ย ลูกสองตรง นี่ครับผมนะคุณสามารถใช้ได้หลายช่องทางระหว่าง MediaFire Mega และ Drive Google ผมแนะนำให้ใช้ MediaFire ครับผมนะ อันแรกเลย โอเค กดเข้าไปลิงก์เข้าเข้าลิงก์เลยนะครับผม อ่า อ่า นี่สีฟ้านี่ครับผมนะ อ่า ให้คุณกดไปเลย แล้วมันก็จะดาวน์โหลดให้ นะ เดี๋ยวผมดาวน์โหลดแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดู พอดาวน์โหลดแล้วให้คุณกดไปที่ตัวจัดการไฟล์หรือไฟล์นั่นเองนะ ซึ่งในทีมผมจะเขียนว่าไฟล์นั่นเอง ไฟล์ กดเข้าไปครับ จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ถ้าใครใช้ Oppo เนี่ยให้กดไปที่ เอ พี เค ถ้าใครไม่มี ถ้าไม่ ถ้าใครไม่ใช้ Oppo ก็กดไปที่ที่เก็บข้อมูลโทรศัพท์ครับ แล้วกดไฟล์ทั้งหมด เอ่อ ความจริงแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ทั้งหมดหรอก อันนี้สำหรับ Oppo เนาะ อ่ะ คนอื่นก็ จะอยู่รวมๆกันเลย หาไฟล์ที่มีเขียนคำว่าดาวน์โหลดครับ นี่ ตรงนี้จะมีซับ นี่ตรงเนี้ย อันนี้เลย subscribe review jump force จุด เอ พี เค นะ ให้คุณกดไปหนึ่งที่ อ่า นะไปหนึ่ง ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะ คือให้คุณกดติดตั้งอ่ะ อ่ะ อ่า เมื่อกี้ คือมันจะขึ้นหน้าจออีกอย่างหนึ่ง มันจะเขียนว่าติดตั้ง ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าไอตัว ไอตัวที่ผม ไอตัวเลื่อนๆเนี่ย มัน มันหายไป นะ แล้วก็รอติดตั้งสักครู่ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่มันติดตั้งเสร็จแล้วกัน เออ เอ้ย อ่า พอดาวน์โหลดเสร็จคุณจะสามารถกดเปิดหรือเสร็จสิ้นได้เลย แต่ผมจะขอเสร็จสิ้นแล้วกัน อ่า โอเค โอเค อ่า แค่นี้คุณก็จะได้แอป แอปนี้มาได้ ไม่ ไม่จำเป็นแค่อัน อันนี้นะ อันอื่นก็ด้วยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวหนึ่ง อันอื่นก็ด้วย ไม่จะเป็นอะไรสักอย่าง อะไรนู่นนี่นู่นนั่นนะครับผมนะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้หมดเลย ใช้วิธีนี้ดาวน์โหลดได้หมดเลย แต่บางอันมันอาจจะใช้ลิงก์อื่นที่ไม่ใช่ลิงก์ MediaFire นะครับผม ไปหนึ่ง อ่า เนี่ยเนี่ยดังต่างๆ แล้วก็ความจำก็น้อยเยอะเยอะน้อยน้อยเยอะเยอะน้อยก็ตามขนาดของเกมนั่นเองนะครับผม นี่ก็เยอะใช้ได้เลย อย่างอื่นๆเนี่ย อืมต่างๆมากมายนะครับ อันนี้ก็ได้นะเนี่ยแจกเกม MUGEN วันพีซดาบพิฆาตอสูร <laughs> ที่ผมให้ดูเมื่อกี้เป็น เอ็ม บี น้อยนะครับผมนะแค่เมื่อกี้แค่สามสี่ร้อย เอ็ม บี นะความจริงแล้วมันมีหนึ่งร้อย เอ็ม บี ด้วยนะแต่ตัวละครจะน้อยกว่านี้นะครับผม อืม อีกเยอะอ่ะก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ